เริ่มครับ
ชื่อเอื้องนะคะ เรียนที่ Benzio ก็ดีค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะ เดี๋ยวกลับไปก็เริ่มงานได้เลย มีปัญหาอะไรก็คงมาปรึกษาอาจารย์ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเชิญครับอ่า
ชื่อส้มค่ะ มาเพราะว่ามีปัญหาแล้วก็สุดท้ายแล้วมาเรียนที่ Benzio ก็ได้ตอบโจทย์ที่ที่เราอยากรู้อะค่ะ เยี่ยมจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ อ่ะ
เอมี่นะคะ อ่านหนังสือมาหลายเล่มแล้วค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยมีอะไรมากกว่าที่ในหนังสือเยอะมากค่ะ ต้องมาเรียนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับครับผม
ชื่อเก๋นะคะ ก็ก่อนมาก็ หามาหลายที่แล้วที่สำหรับเรียน eBay แล้วก็มาเจอที่นี่ที่ Benzio ก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็ได้ความรู้กลับไปเยอะอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ อ่า
ครับผมชื่ออูครับ ก็รู้สึกมาเรียนที่ Benzio แล้วได้ความรู้กลับไปเยอะมากเลยครับ ที่แบบนอกเหนือจากหนังสือครับ
ขอบคุณมากครับ อ่ะ
สวัสดีครับ ผมชิระนะครับ ดีใจที่ได้มาเรียนอาจารย์ที่เป็น ซี อี โอ นะครับ ได้ความรู้แล้วก็ สิ่งต่างๆที่ไม่มีในหนังสือนะครับ ก็ได้กลับไปเยอะ แล้วก็อยากชวนเพื่อนๆมา มาเรียนรู้กันนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะท่านพี่
ก็ชื่อพัดนะคะ ได้มาเรียนที่ Benzio ค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ eBay ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผม อ่าท่านพี่
สิริพงศ์นะครับ ก็ อ่านหนังสือคงไม่เข้าใจเท่ากับมาเรียนเองนะครับ เข้าใจดีครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ อุ้ยโทษครับ อ่ะ
ชื่อปูค่ะ
สุดท้าย ครับ
สอนเข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มีทริคใหม่ๆเยอะดีกว่าเรียนอยู่ในหนังสือค่ะ ดูหนังสือเองยังไม่เท่านี้
ขอบคุณมากครับ